ครับก็สวัสดีครับจากผมช่างอาร์มร้านธนบุรีเซอร์วิสนะครับ ครับวันนี้ก็จะมา present แอร์อีกหนึ่งชุดนะครับ ครับชุดนี้ก็ทำการแยกชิ้นล้างกัดคอยล์ให้แล้วนะครับแล้วก็ ทากันสนิมให้ใหม่นะฮะที่แผงรังผึ้ง นะฮะด้านข้างซ้ายขวาเลยนะครับ ค <coughs> ราวนี้เราก็แขวน test มา ได้เป็นสัปดาห์แล้วนะฮะประมาณสองสัปดาห์ได้ละ นะครับ ก็ผมแขวน test ตั้งแต่ วันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับ เนี่ยฮะผมจะแปะไว้หลังรีโมทแบบนี้ นะตอนนี้ผมตั้งองศาไว้อยู่ที่ยี่สิบห้านะฮะอันนี้เป็นรีโมทนะฮะหน้าจอชัดเจนนะครับ นะหน้าจอไม่ดำนะฮะรีโมทตัวนี้ เห็นไหมครับ ผมซูมให้ชัดๆอ่าเห็นไหมครับ รีโมทหน้าจอชัดเจนนะครับ อ่านะครับ ผมตั้งไว้ยี่สิบห้าองศา ตอนนี้ผมเปิดไว้ประมาณสิบ สิบนาทียี่สิบนาทีได้นะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิที่ทางแอร์ทำกันออกมานะฮะอันนี้เป็นสายเทอร์โมมิเตอร์ผมนะครับ เดี๋ยวผมไล่สายให้ดูนะครับ นะฮะ องศาที่ได้นะตอนนี้นะครับ นะฮะกระแสความเย็นนะฮะที่แอร์ทำออกมาก็อยู่ที่ ประมาณสิบเจ็ดองศานะครับ นะฮะ เนี่ย กระแสที่ได้จากเทอร์โมมิเตอร์ผมนะฮะ ได้ประมาณสิบเจ็ดองศาการทำความเย็นของเขานะครับ กระแสไฟนะครับของชุดนี้นะครับแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน BTU นะครับ นะผมลืมแจ้งไปว่าแอร์ชุดนี้เป็นยี่ห้อ MITSUBISHI นะครับ รุ่น MR.SLIM ECONO นะครับ นะ ความจุของแอร์ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน BTU นะครับเดี๋ยวเรามาดู กระแสไฟกันนะครับ ครับ กระแสไฟนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะจะได้หกจุด เดี๋ยวผมซูมให้ชัดๆ หกจุด เจ็ดห้า นะครับ นะฮะ หกจุดเจ็ดห้า นะครับ ถึงหก หกจุดหก นะครับก็ประหยัดไฟมากนะครับชุดนี้ผมแขวน test คร่าวๆนะฮะอยู่ในห้องที่มีเนื้อที่ประมาณยี่สิบห้าตารางเมตรนะครับ นะฮะห้องที่มีเนื้อที่อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าตารางเมตร นะฮะแอร์ หมื่นแปดพัน นะครับ เรา เราสามารถติดตั้งนะในห้องที่มี ขนาดนะฮะไม่เกินสามสิบ สามสิบตารางเมตรนะฮะ ไม่เกินสามสิบตารางเมตรนะฮะแอร์หมื่นแปดนะครับ ถ้าโดนแดดก็ประมาณยี่สิบเจ็ดตารางเมตรนะครับแต่อันนี้ผมแขวน test นะฮะ นะอุณหภูมิก็จะได้นะฮะสิบเจ็ด สิบเจ็ดองศาสวิงสิบหกแล้วนะครับอาจจะลงไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้เดี๋ยวผมขอดึงสายเทอร์มิเตอร์ออกนะครับ มาดูอุณหภูมิในห้องกันนะครับ นะฮะ นะเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เทอร์โมมิเตอร์จับดูนะครับเดี๋ยวเทอร์โมมิเตอร์จะขึ้นเนี่ยฮะจะขึ้นเรื่อยๆเมื่อกี้ทำความเย็นได้ประมาณสิบหกนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมเปิดสิบนาทีเนี่ยกับห้อง ขนาดยี่สิบเจ็ดตารางเมตรเป็นยังไงเรามาดูภายในกันก่อนนะครับ หมุนครบนะครับ อ่าจะให้ดู ตรงนี้จะมืด โอเค นะฝาปิดน็อตนะฮะ ตัวกลางตัวซ้ายนะครับ ตัวขวานะครับ มีมาครบนะฮะชุดนี้สภาพสวย นะครับ ผมเช็คระบบให้หมดแล้วนะครับตัดตาม ตัดตามอุณหภูมิเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิด โอเค ปึ๊บ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ แผงกันฝุ่นอะไรครบหมดนะครับ ฝาปิด นะฮะฝาปิดอ่าแผง แผงไฟนะบอร์ดไฟพูดง่ายๆปิดบอร์ดไฟนะฮะ นะฮะแน่นนะครับ นะฮะตัวล็อกไม่ได้หักนะครับแน่นนะครับ นะฮะตัวนี้ก็แขวนคอยร้อนจะอยู่ด้านหลังนะฮะ คอยร้อนอยู่ด้านหลัง นี่ฮะ ตั้งไว้ยี่สิบห้าตอนนี้อุณหภูมิในห้องผมก็ได้ยี่สิบห้าแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักแอร์ก็จะตัดแล้วล่ะ นะฮะเพราะนี้ได้ยี่สิบห้าองศาแล้ว นะตอนนี้เซ็นเซอร์ผมเนี่ยฮะผมห้อยไว้ ภายในห้องธรรมดา นะอุณหภูมิในห้องก็ยี่สิบห้าองศา นะครับ ชุดนี้สวยมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูคอยล์ร้อนกันนะฮะ คอยล์ร้อนจะอยู่ด้านด้านข้างนะฮะด้านหลังด้านหลังของกำแพงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาออกไปดู คอยล์ร้อนเงียบมากนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูคอยล์ร้อนกันครับ ครับตัวนี้ก็เป็นคอยล์ร้อนนะครับ เครื่องเงียบมากเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ผมแขวน เทสคร่าวๆนะฮะใช้ท่อคร่าวๆก็เลยไม่ได้หุ้มอะไรไว้นะครับ นะผมแขวนเทสไว้คร่าวๆนะฮะ เนี่ยครับแผงที่ออกมานะฮะ ผมแค่คร่าวๆไว้นะครับ นี่ฮะ น้ำหยด เห็นไหมครับ ล้างให้ใหม่ท่อจะโล่งเลยนะฮะน้ำหยดติ๊ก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 เลยนะครับ นะครับคอยล์ร้อน นะฮะสภาพสวย เดี๋ยวผมไปอีกฝั่งนึงให้ดูนะครับ ด้านหนึ่งนะฮะด้านข้าง นะครับ ผมวางไว้กับพื้นนะฮะเพราะว่าแขวนเทสคร่าวๆ นะครับยังไงก็ ฝากไปด้วยนะครับ กับแอร์ มือสองชุดนี้นะครับ Mitsubishi Mister Slim Econo ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บี ที ยู นะครับ หรือท่านใดสนใจจะติดตามนะฮะทางช่องทางของทางร้านเรานะฮะธนบุรีเซอร์วิสนะฮะก็สามารถติดได้ติดตามได้นะครับทาง ช่องทางก็คือมี TikTok นะครับก็ชื่อธนบุรีเซอร์วิสนะครับหรือช่อง YouTube นะครับก็ช่องธนบุรีเซอร์วิสนะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับก็ธนบุรีเซอร์วิสเช่นเดียวกันนะครับติดติดตามได้ทางสามช่องทางนะฮะหรือจะโทรมาสอบถามทางทางร้านเราก็ได้นะครับ นะฮะยังไงแล้วด้วยความขอบพระคุณนะครับจากผมช่างอาร์ม ร้านธนบุรีเซอร์วิสครับ